สาธุสาธุครับ นี่แอดมินกับถือโอกาสนะครับมาเที่ยวครับได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ
ค่ะมื้อนี้ออกบ้านแต่เช้าเนาะค่ะ
ครับออกวันแต่เช้าเลยครับ
ค่ะเพราะว่าอากาศมันร้อนค่ะ
ครับอากาศมันร้อนจังซั่นมันก็ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบ่ได้ครับเบิ่งเป็นการบันเทิงนะครับเด้อครับ
ค่ะ ค่ะ มาชมบรรยากาศค่ะช่วงเช้าๆก็สวยงาม
ครับ นี่ครับ ครับกำลังประดับประดาเอาอย่างสวยงามครับความสูงสิบเก้าเมตรครับ
ค่ะ
ครับของพระมหาเจดีย์
ค่ะ
ครับความสูงสิบเก้าเมตร ครับสร้างเมื่อกี้คนนี่ครับนี่หนึ่งสองสามสี่สร้าง ครับเป็นบรรยากาศเนาะครับเนาะ ครับ ครับสร้างกำลังทำงาน ครับผมสวัสดีครับ ครับคิดถึงตู่และ ครับผมอ่าคิดถึงกับฮอดเอาคิดคิดฮอดกับฮอดเอาครับผม เป็นบรรยากาศครับสาธุสาธุเอาเด้อครับเด้อ
คิดฮอดก็อย่าลืมขยะ
ครับคิดฮอดก็อย่าลืมสายาปูตาเฮาครับอ่าสายาปูตาเฮากะอ่าจำไว้ในอกในใจของพ่อแม่พี่น้องเด้อครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับบ่ว่าจะเป็นความสูงของพระมหาเจดีย์
ค่ะ
ครับอ่าสร้างเสยว่าวัดจากพื้นขึ้นไปมันสิบเก้าเมตร
ค่ะ
ครับความสูงของพระมหาเจดีย์สูงฮอดยอดเลยเด้
ค่ะ
ครับสิบเก้าเมตรนะครับเนาะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็สายาปูตาเฮาก็อย่าลืม
ค่ะ อย่าลืมค่ะ อย่าลืมเนาะค่ะ
ครับอย่าลืมครับอ่าจำไว้ให้ดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมอ่าเพราะว่าเที่ยวมาเที่ยวได้เนี่ยแตงโม
ค่ะ มาเที่ยวค่ะ
ครับเป็นนาเทศกาล
ค่ะ
ครับอ่าครับ ครับอย่างสวยงามครับ ครับอย่างสวยงามเลยครับผม อันนี้นะครับเด้ออันนี้เป็นบันไดครับยับไปหุ่นจังน้อยเบื้องบันไดช่วงบันไดนะครับเบื้องท้ายอยู่ไกลทีละ ครับไอ้สามห้อน ครับช่วงบันไดนะครับ เดี๋ยวมองเห็น ครับอ่าบันไดขึ้นครับสร้างเสือกำลังประดับประดาแต่กำลังติดไล่มันแตงโม ครับผม ครับสาธุสาธุไปน้ำกันนะครับเด้อคุณครับ สร้างกำลังครับ ทำงานครับเป็นมือสุดท้ายแล้วมั้งครับเพราะว่าสร้างเพิ่นกสิยุดการจุดงานคือกัน ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ของแอดได้ครับผม สวัสดีครับคุณมุลดีครับมาคุณแม่มุลดีครับอ่าครับผมคิดถึง
ค่ะเอฟซี
ครับอ่า
เนาะค่ะ จากคุณสมจิตค่ะ จากคุณสมจิตัแล้วค่ะ
คร บผมครับคุณแม่สมคิดอ่าหรือว่าทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะอ่าที่
ค่ะ ค่ะบางบางท่านเนาะค่ะ เป็นภาษาอังกฤษแตงโมก็อ่านบ่ออกคือกันล่ะค่ะยิ้ม <laughs>
ครับอ่าเป็นภาภาษาอังกฤษครับมันก็อ่านบ่ออกอ่านออกภาษาไทยมันก็ตัวน้อยครับบางเทีก็อ่านบ่อ่าท่านครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี ครับผมทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับอย่างสวยงาม ครับสาธุสาธุเด้อครับเด้อครับผมนะครับลุงยอดชัดครับผมอ่า ครับเดี๋ยวยิ้มจะซูมยอดชัดให้เบิ่งครับนะครับครับยอดชัด ครับยอดชัดพระมหาเจดีย์นะครับ ครับ
ค่ะไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยวไปเล่นสงกรานต์เฮาก็อย่าลืมเนาะค่ะ อย่าลืมมาวัดปู่เททองเฮาค่ะ มาเบิ่ง ค่ะ บรรยากาศที่วัดปู่เททองเฮาค่ะ
ชัดเจนบ่ครับชัดเจนบ่ ครับชัดเจนนะครับเนาะ
เอายิ้มสิไปแง่ไข่มดแดงอีหลีติยิ้ม
ครับยิ้มจะไปแง่ไข่มดแดงด้วยครับหลังไปเที่ยวแล้ว
โอ้
ครับ
ให้กินน้ำไม่เด้อยิ้มเอ้ย
ครับ
แบ่งแบ่งแตงโมน้ำแน่ท่านได้หลายก็ได้
ครับเอฟ ซีอยาก อยากบ่ไข่มดแดงใส่สงกรานต์
ค่ะ
อ่าครับอ่าครับแง่ไปแล้วครับแง่ไข่มดแดงห้องเอาไปกินทั้งการทั้งงานก็ได้เด้
ค่ะ
ครับไข่มดแดงเนาะครับเนาะครับมันเป็นอาหารโอ้ครับปีละเทื่อก็ว่าได้เด้
ค่ะ ค่ะ
ครับไข่มดแดงครับปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
ค่ะ
มือใดเนาะ ครับผมวางไหนเนาะ อ๋อครับอ่าคิดว่าปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเด้สงกรานต์ครับว่าช่วงสงกรานต์สร้างเสยเพิ่นสิไปแง่ไข่มดแดงบ่
ค่ะ ค่ะ
อ่ากับเก้ขายเหียนเพิ่นครับอ่าได้ยินข่าวว่าสิพากันไปปาร์ตี้อยู่เด้แง่ไข่มดแดงว่าซั่นว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแง่ไข่มดแดงถวายปู่ตาว่าซั่นอ่าก็รอติดตามเด้อครับเด้อครับอ่าครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ครับนิตยาครับสวัสดีครับคุณนิตยาครับแอดยิมกับสวัสดีพร้อมกับแอดไอนะครับเด้อพร้อมกับแตงโมกับสวัสดี เอฟ ซี ช่วงสงกรานต์นะครับเนาะอ่าสงกรานต์ครับเฮาบ่ได้อ่าบางเทื่อเฮาก็บ่ได้พ้อกันครับอ่าครับแล้ว ครับไป แอดยิมครับแตงโมครับไปแม่คู่ก็ว่างแผงไปที่ว่าช่วงสงกรานต์เฮา เอฟ ซี มากก็สิต้อนรับแต่ว่าครับมันช่วงหน้ามันฮ้อนโพดครับเฮาก็เอาเป็นปีใหม่ซะครับผมปีนี้มันบ่ปานใดเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับอ่าเฮาไปหาแง่ไข่มดแดงดีกว่า
ค่ะ
ครับไข่มดแดงมันชั่วกว่าได้แตงโม
ค่ะ
อ่าครับผมเอ่อเอาไม้สาวยาวๆเด้อครับเอาไม้สาวยาวๆ
ค่ะ
เออครับผม
<laughs>
<laughs> ครับเอาไม้สาวยาวๆครับเอาไม้สาวยาวซ้ำไปความสูงพระมหาเจดีย์ละแตงโม
ค่ะ
อ่าความสูงพระมหาเจดีย์ซ้ำใดก็เอาซ้ำละไม้สาวเพราะว่าไข่มดแดงมันอยู่สูง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าไข่มดแดงช่วงสงกรานต์น่ะนะ
ค่ะ
ครับอันไข่มดแดงช่วงสงกรานต์หูจักว่าคนสิมาแง่มัน
ค่ะ
ครับมันก็ต้องอยู่สูงๆ
ค่ะ
ครับเฮากับพิจารณาเอา
ค่ะ
ครับอ่าครับผม แล้วก็อย่าลืมส่วนหมู่ไปน้ำเด้อไปแง่ไข่มดแดงอย่าไปอักกินแต่ผู้เดียว
ค่ะ
อ่าครับอ่าอย่าส่วนหมู่ไปน้ำครับก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านคงเข้าใจนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมอ่าครับผมอันกันคุณพี่หรือว่าคุณแม่ท่านใดครับเข้าใจอ่าเฮาก็ส่วนหมู่บอกหมู่น้ำ
ค่ะ
ครับเพราะว่าเฮาก็เป็นสายบุญขององค์ปู่ทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
ครับอ่าครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีปีปีใหม่ครับครับอ่าสวัสดีครับแอดยิมกราบสวัสดีปีใหม่อ่าไทยทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับ เอฟ ซี สวัสดีครับคุณแม่มาลีครับสวัสดีจ้าแอดยิ้มครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับที่กดไลค์กดแชร์ที่คิดฮอดคิดถึงกันเนาะครับเนาะ
ค่ะสงกรานต์นี้คุณแม่มะลิไปแย่ไข่มดแดงเราไปเนาะค่ะ
ครับผม ครับอ่าไปแง่ไข่มดแดงก็อย่าลืมไปถวายปู่พร้อมตั้งโต๊ะอยู่หน้าบ้านก็ของกันถวายปู่
ค่ะ
ครับคันถวายปู่แล้วก็ส่วนหมู่ส่วนพวกมากินน้ำ
อย่าลืมค่ะ ค่ะ
ครับอ่าครับจะอักกินผู้เดียวเด้ครับผมเข้าใจจะแอดครับผมอ่าอย่าลืมส่วนหมู่ครับมากินน้ำครับขันแง่ไข่มดแดงได้ไข่ตรงๆแล้วครับอ่าก็อย่าลืมนิมนต์ปู่ตาเฮานำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับอ่าจำชื่อปู่ตาไว้ได้ก็สายาเล่านั่นละ
ค่ะ
ครับผมอ่าครับผมครับ
ค่ะ อย่าลืมค่ะ อย่าลืมเนาะค่ะ
ครับอ่าทั้งทีมงานครับทุกผู้ทุกคนครับกาคิดถึงฮอด เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ
ค่ะ
ครับอ่าครับผมครับ
ค่ะเดินทางไปไสช่วงสงกรานต์ก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาค่ะนำคุ้มครองทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
ครับให้มีแต่โชคแต่หมานแต่ดำแต่รวย
ค่ะ
ครับผมคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับแนวใดบ่ดีก็ให้องค์ปู่ปัดเป่าไปให้ลูกให้หลาน
ค่ะ ค่ะ
ครับผมด้วยบุญบารมีที่ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันมา
ค่ะ
ครับสำหรับหอฉันนะครับอยู่วัดไอ้ปู่ไอ้อยู่วัดอ่าอ่าสาสนุบุญวรารามครับก็ได้ฉลองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่ายอดผาป่าครับก็ลงท้ายด้วยตามที่แอดยิมโชว์นั่นแหละครับยอดผาป่า
ค่ะ
ครับกาครับผมตามที่นั่นแล้วนะครับเนาะครับผมยอดผาป่าก็ได้อ่าครับตามที่โชว์ให้เบิ้งเมื่อนั่นละครับ
ค่ะค่ะทีนี้พิจารณาเบิ่งเอาค่ะ
ครับพิจารณาเบิ้งเอาครับผม
ค่ะ ผู้กำกับ
ครับอ่าครับอันนั้นเป็นโบสถ์นะครับโบสถ์ก็ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวปู่ตาครับหลังจากสร้างพระมหาอาพระปู่พญานาคสองพระองค์เสร็จแล้วครับก็ต่อด้วยบูรณะโบสถ์มาแต่งหมู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับอย่างสวยงามครับที่วัดปู่เททองกันได้ขึ้นมาแล้วครับก็แวะมาเที่ยวด้วยครับเด้อครับกับครับแวะมาเที่ยวครับครับก็อย่าเฝ้าอย่าลืมเปิดเฝ้าไปยิบไปจองไว้เลยล่ะครับห้างไข่มดแดง
ค่ะ
ครับ
เพิ่นหมู่สิไปแง่เอาก่อนเด้
มัวมัวมัวสิไปแง่กวนเด้
ค่ะ
ครับผมอ่าเพราะว่าสร้างเสือหยุดงานเพิ่นก็จะไปแง่คือกัน
ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ
อ่ายิ้มยิ้มอันยิ้มมาเที่ยวเนี่ยยิ้มก็จะไปแง่กันเนี่ยไข่มดแดงครับผมครับอ่าสงกรานต์เขาก็อย่าลืมคารวะปู่อ่าเขาจะไปเที่ยวไสเขาก็จุดธูปคารวะปู่ตาก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับอ่าครับผมปลอดภัยเด้ครับขันมีปู่คุ้มครอง
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่าครับ เอฟ ซี ทุกท่านคงสิเข้าใจเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวอ่าแอดยิ้มไปตามหาอันบ้านปูรี่ก่อนอยู่ไสบ้านปูรี่
ค่ะ
ครับอ่าข้าผ้าไปคารวะปูรี่ก่อนเนาะแอดยิมได้มาเที่ยววัดแล้วครับกติดตามแม่พร้อมครับแอดยิมครับ
ค่ะ
ศาลปูรีอันนี้ครับบ้านเลขที่เพิ่น เห็นใบแตงโมบ้านเลขที่
เห็นแล้วค่ะ
โอ้ครับนี่บ้านเลขที่ปูรีนะครับเด้อครับผม อ่า ครับ เอฟ ซี ท่านใดสีมาก็จดไว้ครับบ้านเลขที่ปูรีเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ หอปูรีครับเป็นบ้านทรงไทย
ค่ะ
ครับจักหน่อยก็ได้เสร็จแล้วก็ได้หลังบักงาม
ค่ะ
โอ้งามอีหลีครับ อืม พระมหาเจดีย์ปูรีเนาะครับอันนี้เป็นสำรองไว้ครับผม ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับแล้วก็ คิดฮอดทุกเวลา
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ อ่าคิดฮอดปูตลอด
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่าครับก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับอ่าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วจะพากันเตรียมตาเตรียมยังไปหาแง่ไข่มดแดงครับเพราะว่าสร้างเสยพระลูกน้องหยุดแล้วเพิ่นก็สิไปแง่ไข่มดแดง
ค่ะ ค่ะสิบ่ทันเนาะค่ะสิบ่ทันค่ะ
ครับอ่าได้มาหลายๆแล้ว แต่ว่าสงกรานต์เป็นแต่ส่วนหมู่ไปพร้อมเด้ครับส่วนหมู่ส่วนพวกไปพร้อมเพราะว่ามดแดงกัดมันสิครับมันก็สิได้หยิบซอยกันออกได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับได้มาหลายๆเตะเตรียมตาแล้วบัดนี้ก็อย่าลืมจุดธูปคารวะปู่ตาคันจำชื่อปู่ตาบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับกะอ่าฉายาปู่เฮาละครับ
จำ ค่ะ ค่ะจำเอาฉายาเนาะค่ะจำเอาฉายาของปู่ตาเฮาค่ะ
ครับอ่า แล้วก็มาถวายปู่อยู่นี่พร้อม
ค่ะ
เอามาถวายปู่อันลี่พร้อม
ค่ะ
ครับอยู่บ้านเลขที่ปู่นี่ละ
ค่ะ
ครับผมอ่าครับให้โชคๆมันๆนำกันเบิดทุกปู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ